300 ประโยคสำหรับผู้เริ่มต้นเรียนภาษาจีนกลางนะคะ ตัวหนังสือจะเป็นภาษาจีนกลางตัวเต็ม แต่ว่าสามารถพูดคุยสนทนาได้กับคนจีน หรือว่าคนที่พูดภาษาจีนได้ทุกคนนะคะ ความหมายเหมือนกันเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับสำหรับคนที่เราไม่สนิทหรือว่าไม่รู้จักหรือว่าเจอกันครั้งแรกนะคะ ใช้คำว่า你好你แปลว่าเธอ好แปลว่าดี你好你好อรุณสวัสดิ์สำหรับคนที่เราเจอกันบ่อยๆ เจอกันทุกวันนะคะ หรือว่าทักทายกัน หรือว่าคนที่เราสนิทแล้วนะคะ ภาษาจีนไต้หวันจะทักกันว่าเจ้าอัน เจ้าอัน เจ้าอัน แต่ถ้าเกิดเป็นภาษาจีนแผ่นดินใหญ่นะคะ เขาจะทักกันว่าเจ้าช่างห่าวนะคะ เจ้าช่างก็คือตอนเช้า เจ้าช่างห่าวก็คือสวัสดีตอนเช้านะคะ ส่วนใหญ่ภาษาจีนก็จะเหมือนกับภาษาไทยนะคะ คือเห็นกันแล้วก็จะถามว่าไปไหนนะคะ ก็จะบอกว่าเธอจะไปที่ไหน你要去哪你ก็คือเธอคุณนะคะ要ก็คือจะ去แปลว่าไป哪คือที่ไหน你要去哪你要去哪เธอชื่ออะไรสำหรับคนที่เรายังไม่รู้จักชื่อนะคะ你叫什么名字你ก็คือเธอเจียวแปลว่าเรียกนะคะ什么อะไร名字แปลว่าชื่อ เธอเรียกว่าชื่ออะไรนะคะ你叫什么名字你叫什么名字ฉันชื่อหงอี้ถิง หงนี่คือแซ่นะคะ คนจีนส่วนใหญ่จะมีชื่อสองพยางค์บางครั้งก็พยางค์เดียวนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่เลยเนี่ยจะสองพยางค์我叫คือฉันเรียกหงอี้ถิงก็คือชื่อนะคะ แซ่จะนำหน้าแล้วก็ชื่อข้างหลังนะคะ我叫หงอี้ถิงฉันเป็นคนไทยหรือว่าผมเป็นคนไทยนะคะ我是泰国人我คือฉัน是ก็คือเป็นหรือว่าคือ泰国ประเทศไทยเมืองไทยใช้คำเดียวกันนะคะเหลินก็คือคน我是泰国人我是泰国人ฉันไม่ใช่คนไต้หวัน我不是台湾人我คือฉัน不是แปลว่าไม่ใช่ไต้หวันก็คือไต้หวันเหลินก็คือคนฉันไม่ใช่คนไต้หวัน我不是台湾人我不是台湾人เธอกินข้าวหรือยังคำนี้เป็นการทักทายถามสารทุกข์สุขดิบกันก็ได้นะคะ อย่างสมมุติว่าช่วงเวลาเช้าหรือว่าใกล้เที่ยงหรือว่าตอนเย็นๆเนี่ยคือเวลาทานอาหารว่างั้นเถอะเราสามารถที่จะทักทายคำนี้ได้你吃饭了吗你คือเธอ吃แปลว่ากินฟันแปลว่าข้าวเลอก็คือแล้วมาไหมเธอกินข้าวหรือยังนั่นเองนะคะ你吃饭了吗你吃饭了吗ฉันกินแล้วหรือว่าฉันอิ่มแล้วก็ใช้คำเดียวกันได้นะคะ我吃了我ฉัน吃แปลว่ากินหรือว่าทาน了แล้ว我吃了我吃了ครอบครัวคุณมีสมาชิกกี่คน你家有几个人你ก็คือเธอคุณเจียแปลว่าบ้านแต่ในที่นี้แปลว่าครอบครัวก็ได้นะคะ有มี几个人ก็คือกี่คน人แปลว่าคน几个ก็คือกี่คนนะคะ你家有几个人你家有几个人ครอบครัวฉันมี5คน我家有五个人我ก็คือฉัน ผมเจียครอบครัว有มีอูแปลว่า5นะคะ个人ก็คือ5คน我家有五个人我家有五个人เธออายุเท่าไหร่你多大你เธอคุณ多大ก็คือ อายุเท่าไหร่นั่นเองนะคะหรือว่าจะถามว่า你几岁ก็ได้几岁ก็คืออายุ岁แปลว่าอายุหรือเราจะถามไปอย่างนี้ก็ได้นะคะ你多大你多大ก็จะความหมายเหมือนกัน พวกเราไปกันเถอะ我们走吧我们แปลว่าพวกเราโจแปลว่าเดินนะคะ โจป่ะป่ะแปลว่าเถอะอะไรแบบนี้นะคะโจป่ะในที่นี้ก็หมายถึงว่าไปกันเถอะ นะคะเราจะไม่แปลว่าพวกเราเดินกันเถอะไม่ใช่นะคะเราจะแปลว่าพวกเราไปกันเถอะ我们走吧我们走吧บ้านคุณอยู่ที่ไหน你家在哪里你ก็คือเธอคุณเจียก็คือบ้านใจคืออยู่哪里ที่ไหน你家在哪里你家在哪里ฉันรักคุณผมรักเธอผมรักคุณก็ได้ใช้คำเดียวกันหมดนะคะ我爱你我ก็คือฉัน爱รัก你เธอคุณ我爱你我爱你ส่วนใหญ่คนไต้หวันก็จะถามเราว่าเอ๊ะเธอเป็นคนกรุงเทพใช่ไหมหรือว่าคนที่ไหนนะคะ你是曼谷人吗你ก็คือเธอชื่อคือ มั่นโกแปลว่ากรุงเทพนะคะเหลินคนมาไหมเธอเป็นคนกรุงเทพใช่ไหม你是曼谷人吗你是曼谷人吗คำนี้ขอโทษค่ะขอโทษครับจะใช้ตอนที่เราผิดพลาดหรือว่าทำผิดนะคะ对不起对不起对不起ขอบคุณค่ะขอบคุณครับ หลายคนเริ่มเรียนใหม่ๆจะพูดว่าเสียเสียมันไม่ใช่สระเอียนะคะจะเป็นสระเอียกึ่งสระเอ ก็จะออกเป็นเสียเสีย เสีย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  คุณเป็นคนประเทศไหน你是哪国人你ก็คือคุณเธอชื่อคือเป็น哪คือไหนที่ไหน哪里ที่ไหนนั่นแหละ国ก็คือประเทศ人ก็คือคน你是哪国人你是哪国人คำนี้เอาไว้เตาะสาวนะคะเธอน่ารักจัง你很可爱你ก็คือเธอ คุณ很ก็คือมากนะคะ可爱น่ารัก你很可爱你很可爱ไม่เป็นไร没关系คำนี้จะใช้ตอนที่มีคนมาขอโทษเราหรือว่ามาขออภัยเรานะคะ ก็ตอบไปว่า没关系没关系ไม่ต้องเกรงใจก็คือ不客气不客气คำนี้จะใช้ตอนที่ คนรู้สึกว่าเกรงใจเรา แล้วก็ตอบว่าเอ๊ะขอบคุณนะอะไรแบบนี้นะคะ เราก็บอกว่า不客气เธอชอบกินอะไร你喜欢吃什么你คือเธอคุณ喜欢ชอบ吃แปลว่ากิน什么อะไร你喜欢吃什么你喜欢吃什么เธอพูดจีนกลางไต้หวันได้ไหม你会讲国语吗你ก็คือเธอนะคะ会แปลว่า เป็นไหมนะคะเจียงแปลว่าพูด พูดเป็นไหมโกหยี่แปลว่าภาษาจีนกลางไต้หวันนะคะ หรือว่าเป็นภาษาประจำชาติไต้หวันนั่นเองเขาเรียกว่าโกหยี่你会讲国语吗你会讲国语吗เธอจะซื้ออะไรหรือว่าคุณจะซื้ออะไรนะคะ你要买什么你คือเธอคุณ要จะ买ซื้อ什么อะไรแปลตามตัวเลยนะคะ你要买什么你要买什么ตอนนี้กี่โมงแล้ว现在几点了现在คือตอนนี้几แปลว่ากี่点ในที่นี้แปลว่าเวลาแปลว่าชั่วโมงนะคะโมงก็ได้เลยแล้ว现在几点了现在几点了ตอนนี้บ่ายโมงตรง现在下午一点了现在คือตอนนี้下午ก็คือบ่าย一点ก็คือบ่ายโมง了แล้วนะคะหรือแปลว่าแล้ว现在下午一点了现在下午一点了พวกเราไปห้องสมุดกันเถอะ我们去图书馆吧我们คือพวกเรา去แปลว่าไปนะคะ图书馆แปลว่าห้องสมุด吧ก็คือเป็นคำ ข้างหลังต่อท้ายเถอะอะไรแบบนี้นะคะ我们去图书馆吧我们去图书馆吧เมื่อไหร่什么时候什么คืออะไร时候ก็คือเวลา รวมๆกันแปลว่าเมื่อไหร่什么时候什么时候คำนี้แปลว่าลาก่อนก็ได้ แต่ความหมายตรงๆ แปลว่าแล้วพบกันนะคะ再见再见再见สุขสันต์วันเกิด祝你生日快乐祝你ก็คือขอพรนะคะ生日แปลว่าวันเกิด快乐ก็คือมีความสุข ขอพรให้คุณมีความสุขในวันเกิดนะคะ祝你生日快乐祝你生日快乐รอสักครู่รอแป๊บเดี๋ยวเดียวใช้คำนี้ได้หมดนะคะ等一下等一下等一下เธอน้ำหนักเท่าไหร่你体重多少你ก็คือเธอ体แปลว่าร่างกายนะคะ 重ก็คือหนัก多少คือเท่าไหร่你体重多少你体重多少เธอเคยไปไต้หวันไหมหรือว่าเธอเคยมาไต้หวันไหมก็ใช้คำนี้ได้นะคะ你去过台湾吗你ก็คือเธอ去แปลว่าไป过ก็คือเคยไต้หวันไต้หวันมาไหม你去过台湾吗你去过台湾吗ภาษาไทยยากไหม泰语难吗泰语แปลว่าภาษาไทยนะคะ难แปลว่ายากมาไหม泰语难吗泰语难吗เธอทำอะไรคำนี้นะคะจะใช้กับคนที่อายุเท่ากันหรือว่าอายุน้อยกว่าหรือว่าเพื่อนสนิทนะคะเราจะไม่ใช้กับผู้ใหญ่หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่เรานับถือนะคะจะไม่ใช้คำนี้你干什么你干什么你干什么เธอเป็นยังไงบ้าง你怎么样了你ก็คือเธอ怎么样ก็คืออย่างไรยังไงนะคะ了แล้วเธอเป็นยังไงบ้างแล้วแปลแบบนี้นะคะถ้าตรงๆ你怎么样了你怎么样了ระวังหน่อยนะระวังหน่อย小心一点小心แปลว่าระวังนะคะ一点ก็คือหน่อย小心一点小心一点วันนี้เขาไม่มาแล้ว今天他不来了今天คือวันนี้他เขา不แปลว่าไม่ไหลแปลว่ามา了แปลว่าแล้ว今天他不来了今天他不来了ฉันอยากร้องไห้我想哭我ฉัน想อยากต้องการนะคะคูแปลว่าร้องร้องไห้我想哭我想哭เกิดอะไรขึ้น怎么回事怎么ในที่นี้แปลว่าอะไรก็ได้นะคะ回事ก็คือเกิดเรื่องอะไร怎么回事怎么回事อย่าเพิ่งไป别走别คืออย่านะคะโจแปลว่าเดินแต่ว่าในที่นี้ก็คืออย่าเพิ่งไปนะคะอย่าเพิ่งเดินไปนั่นแหละความหมายตรงๆแต่ว่าจะแปลแบบให้เข้าใจง่ายหน่อยก็คืออย่าเพิ่งไป别走别走คุณพูดช้าๆหน่อย你说慢一点你คือเธอคุณ说แปลว่าพูด慢一点คือช้าหน่อย你说慢一点你说慢一点ภาษาจีนกลางไต้หวันยากเกินไป国语太难国语แปลว่าภาษาจีนกลางไต้หวันนะคะไทก็คือเกินไปหนานแปลว่ายาก国语太难国语太难เบอร์โทรศัพท์คุณเบอร์อะไร你电话号码多少你ก็คือเธอคุณ电话ก็คือโทรศัพท์号码แปลว่าเบอร์โทรนะคะ多少คือเท่าไหร่เบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไรนั่นแหละนะคะ你电话号码多少你电话号码多少วันนี้เป็นยังไงบ้างวันนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ今天怎么样今天คือวันนี้怎么样คือเป็นยังไงบ้าง今天怎么样เธอมีเงินไหม你有钱吗你คือเธอคุณ有แปลว่ามี钱เงินมาไหม 你有钱吗你有钱吗แพงเกินไปแล้ว太贵了太แปลว่าเกินไปนะคะ贵แปลว่าแพง了แล้ว太贵了太贵了เธอมีแฟนหรือยัง男朋友แปลว่าแฟนที่เป็นผู้ชายนะคะ女朋友ก็คือแฟนที่เป็นผู้หญิง你有男朋友吗你ก็คือเธอคุณ有มี男朋友ก็คือแฟน了吗แปลว่าหรือยังนะคะ你有男朋友了吗你有男朋友了吗ฉันคิดถึงคุณมาก我很想念你我ฉัน很想ก็คือคิดถึงมาก想念你คิดถึงมากหรือว่าเราจะใช้เป็น我很想你ก็ได้นะคะแต่ว่า想念มันจะแสดงอาการว่าคือคิดถึงมากๆขึ้นหน่อยนะคะ我很想念你我很想念你。